อ่อมแซบ เป็นทั้งผักพื้นบ้านและวัชพืชในสวน มีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น เบญจรงค์ ตำลึง หญ้าหยา บุษบาริมทาง เป็นต้น จัดเป็นไม้ล้มลุกหรือรอเลื้อย ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม ตั้งตรง มีขนปกคลุม สูงได้ถึง 1 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้าม ลักษณะคล้ายรูปหัวใจ โคนใบมน ปลายใบแหลม ผิวใบด้านบนเป็นมัน ด้านล่างมีขนนุ่ม ขอบใบเรียบ ก้านใบยาวประมาณ 2 เซนติเมตร เมื่อออกดอกจะออกเป็นช่อกระจะบริเวณซอกใบและปลายกิ่ง ชาวเหนือและชาวอีสานนิยมนำมาปลูกเป็นผักสวนครัว เพราะทำอาหารได้หลายอย่าง ที่ขึ้นชื่อที่สุดคือใส่แกงอ่อม น้ำแกงจะมีรสหวานเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังนิยมนำไปผัดไฟแดง แกงจืด หรือลวกจิ้มกับน้ำพริก